คุณผู้ชมมาดูพรรคการเมืองน้องใหม่นะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะเพิ่งจะแถลงข่าวเปิดตัวพรรคเมื่อช่วงสายๆนี้เองนะคะพรรคเปลี่ยน
ค่ะ
พรรคเปลี่ยนของคุณนอท กองสลากพลัสหรือว่าคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เนี่ยนะคะคือ พอมันมีเรื่องมีราวเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยคุณแล้วก็เอาละฉันเปิดตัวพรรคเลยดีกว่านี่นะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะเปิดตัวพรรคเปลี่ยนแล้วก็มีการแถลงแถลงนโยบายพรรคด้วยบอกว่าเตรียมศึกเลือกตั้งเตรียมต่อสู้และเตรียมส่งผู้สมัครสสแปดจังหวัดเก้าคนและผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อวางเป้าหมายว่าจะทำคะแนนเลือกตั้งให้ได้สามล้านเสียงนี่อ่ามากน้อยล่ะคิดว่าไง
ค่ะ
ต้องได้แน่ๆสามล้านเสียงว่าอย่างนี้ แล้วการส่งผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อวันที่สี่เมษายนนี้นะคะก็จะจับหมายเลขใช้หาเสียงด้วยเขาบอกว่าเขาอยากจะได้เลขเจ็ดเพราะว่าเลขเจ็ดนี่สะท้อนถึงตัวเขาที่ทำงานทุกวันแก้ปัญหาให้ประชาชนแล้วก็หลังเลือกตั้งพร้อมจะร่วมงานกับพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากในสภาเพราะต้องการเป็นรัฐบาลจะนำนโยบายไปปฏิบัติส่วนเสียงข้างมากจะเป็นคนมีชื่อใดอะไรยังไงยังไม่ได้พิจารณาและก็บอกว่าพรรคเปลี่ยนเป็นฝั่งประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าไม่ขอเสนอชื่อแคนดิเดตนายกนะอ่ะทีนี้มันมีบางช่วงบางตอนนะคะที่คุณน็อตเนี่ยได้พูดด้วยเราไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เทศด้วยการพูดถึงปัญหานะพูดถึงปัญหาที่มันไม่เคยเป็นที่มันเป็นปัญหาอยู่เราจะพูดให้เป็นปัญหาขึ้นมาแล้วถูกนำไปแก้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนความเดือดร้อนนะความปัญหาต่างๆให้เป็นโอกาส เพื่อให้คนไทยทุกคนเท่าเทียมนะฮะผมยืนยันตรงนี้นะฮะ ไม่มีใครเข้าใจปัญหาเท่ากับคนที่อยู่ปัญอยู่กับปัญหานะครับ คนไม่เคยจนไม่รู้หรอกครับ คนไม่เคยสู้ก็ไม่รู้หรอกครับวันนี้เรารู้เราอยู่กับปัญหาเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนปัญหาครับ นะฮะผมขอใช้ความสามารถที่ผมถนัด ความสามารถที่ผมถนัดก็คือความเข้าอกเข้าใจ หัวใจของคนหาเช้ากินค่ำความเข้าใจปัญหาและความเป็นนักสู้ชอบแก้ไขปัญหา จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนหาเช้ากินค่ำไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะทั้งทีมผมทั้งพรรคผมก็เป็นคนที่เคยอยู่กับปัญหาและเข้าใจปัญหาต่างๆที่เรารับปากว่าจะเข้าไปแก้ดี นะครับ
ยังไงคุณผู้ชมว่ายังไงคะคือไม่มีใครเข้าใจปัญหามากกว่าคนที่อยู่กับปัญหาอันนี้จริงอันนี้พูดจริงคือเอ่อไม่ใช่แค่พรรคเปลี่ยนใครก็ตามนะคะคือถ้าไม่ได้อยู่กับปัญหาจะไม่เข้าใจเลยนะคะแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยนะคะคือมีความเป็นนักสู้
ค่ะ อืม
มีความเป็นคนหาเช้ากินค่ำฉะนั้นเนี่ยเข้าใจนโยบายหลักๆก็จะเป็นเรื่องของหวยนะคะก็แน่นอนนะคะจะให้หวยในสร้างโอกาส เดี๋ยวไล่ฟังย่อๆเขาบอกว่าจะเพิ่มสลากกินแบ่งเป็นร้อยล้านฉบับให้พอต่อความต้องการของผู้ซื้อแล้วก็จะไปดึงเงินจากการซื้อหวยใต้ดินเนี่ยมาซื้อสลากที่ถูกกฎหมายจะได้เงินเพิ่ม ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทต่อปีเลยนะแล้วก็จะนำมาตั้งธนาคารโอกาสเพื่อให้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับนำไปซื้ออุปกรณ์ทำกินเช่นอะไรนะคะอันนี้คือหาเช้ากินค่ำเลยเอาเงินกู้ไปปุ๊บไปแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ไปปิดหนี้นอกระบบจะตั้งกองทุนกู้ยืมสำหรับคนพิการ
ค่ะ
สามพัน ล้านบาทสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษาคนพิการให้เรียนฟรีถึงปวช เปิดโอกาสให้คนพิการได้ทำอาชีพอื่นนอกจากค้าสลากด้วยนะคะโอ้โหแล้วก็จะมีอะไรนะนโยบายเพื่อผู้ค้าออนไลน์อีกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจเขาบอกว่าพรรคเปลี่ยนเนี่ยมีนโยบายเปลี่ยนชีวิตคนกลางคืนเขาว่าอย่างนี้
อืม นี่เหรอแก้ไขกฎหมายให้
คือ
Sex Worker เนี่ยใช่
ใช่
ไหม?
sex worker เลยนะคะจะแก้ไขกฎหมายนะคะเพื่อให้ได้รับการดูแลตามสิทธิสวัสดิการสังคม
ค่ะ
คุ้มครองสวัสดิภาพไม่ใช่แหล่งให้ตำรวจรีดไถ นี่ คุณผู้ชมเห็นว่าอย่างไรกับพรรคน้องใหม่นี่ได้ไหมนโยบายเพื่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โอ้โหเนี่ย
อืม
จริงจังนะจริงจังนะ
นโยบายมาเป็นชุดเลยเหมือนกันนะ
ใช
ไม่ใช่น้อยนะ
่ใช
พรรคเปลี่ย่นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทีนี้คุณน็อตเนี่ยนะคะคือแน่นอนยังมีเรื่องของคดีอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่ง เอ่อเรื่องคดีร่วมฟอกเงินกรณีที่ไปรับโอนเงินห้าสิบสามล้านจากเว็บพนันนี่นะคะเห็นบอกว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ เนี่ยก็กำลังเร่งทำงานอยู่แล้วก็เตรียมสรุปสำนวนคดีคดีที่นอทกองสลากพลัสร่วมฟอกเงินที่รับเงินมาห้าสิบสามล้านจากเว็บพนันเนี่ยคือตอนนี้นะคะก็กำลังเร่งอยู่และคาดว่าน่าน่าจะถึงมืออัยการเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้อันนี้เป็นความคืบหน้าในเรื่องของคดีของเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยก็เดินหน้าไป
ค่ะ พรรคเปลี่ยน
อ่า
ชื่อสั้นๆง่ายๆแบบนี้แหละ